สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้ารถยนต์ Ford Ranger นะครับ XLT 2022 ของเรานะครับผม ตัวนี้นะครับเกียร์ธรรมดาราคา 889,000 บาท เกียร์ออโต้นะครับราคา 934,000 บาทเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวผมไปอัปเดตชุดแต่งกันนะครับว่ามีอะไรมาแล้วบ้างนะครับผม จมูกหน้านะครับเป็นจมูกทรงฟิตนะครับผม ตัวนี้ทำสีเดียวกับตัวรถ ตัดสีดำด้านนะครับผม แล้วก็ใส่ลูกแรดนะครับลงไปนะครับผม ตัวนี้ก็ทำให้รถดูใหญ่ขึ้นนะครับผม ตัวนี้ไม่มีการระบายอากาศนะครับ ติดตั้งสวยงามนะ แล้วก็กระจังหน้านะครับผมเป็น3มิติ โลโก้ Ford แบบนี้นะครับ FORD พื้นสัมผัสเป็นสีดำด้านนะครับ แต่ว่าเราติดสติกเกอร์ ธงชาติเข้าไปนะครับผม แล้วก็มีไฟ LED นะครับ3จุดตรงกระจังหน้านะครับ เวลาเราเปิดไฟหรี่เนี่ยจะเป็นสีส้มนะ ถัดมาเป็นไฟนะครับ ชุดไฟ LED นะครับ ตัวนี้เป็น LED reflector นะครับผม มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้นะครับผม แล้วก็ไฟตัว C นะครับ ขนาดใหญ่เป็นไฟ Daylight นะครับผม เวลาเปิดขับขี่เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะครับ ก็จะมีกระจมูกหน้านะครับ กระจังหน้านะครับผม ข้อไฟหน้านะครับ ผมที่ตกแต่งแล้วก็ซุ้มล้อแบบนี้นะครับ ซุ้มล้อเนี่ยเลือกแบบได้นะครับ แบบเรียบแบบมีหมุดนะครับ6นิ้วนะครับ ผมได้เลย3นิ้วก็ได้ อันนี้ก็ติดตั้งแบบไม่ได้เจาะตัวรถนะครับผม เราติด 3M นะครับ แล้วก็ยิงซิลิโคนนะครับ เพิ่มความแข็งแรงของชิ้นงานเข้าไปนะครับผมตัวนี้ยก2นิ้วนะครับผม ยกหน้าหลังนะครับ ใส่ก้อนรองของออปชั่นนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนล้อนะครับ ล้อเป็นขอบเดิมเป็น17ก็เปลี่ยนเป็น20เลยนะ พอเป็นล้อ20นะครับใส่ออฟเซ็ตลึก มันก็จะล้น ตัว body มานิดนึงนะครับ แต่ว่าเราใส่ซุ้มล้อ กันไว้แล้วนะครับผม สวยงามนะครับ ก็เป็นทรงสไตล์อเมริกันนะครับผม ถ้าใครสายลุยนะครับ ก็จัดล้อทรงนี้ไปเลยนะครับผม ถ้าใครสาย เน้นใช้งานก็เป็นล้อ RT ก็ได้ครับผม เป็นของนันกังครับผม วิ่งได้ทุกสภาพผิวถนน ก็โปรโมชั่นนะครับ ใครอยากได้โปรโมชั่นแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับผม ก็เห็นคลิปนี้นะครับ ทักหาเบียร์ได้นะครับ เดี๋ยวเบียร์จะทิ้งข้อมูลไว้ให้นะครับผม จ่ายเงินดาวน์เริ่ม 15% เท่านั้นนะครับ ชุดแต่งที่เห็นทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ เดี๋ยวทางเพจหรือว่าทาง เบียร์เนี่ยดูแลชุดแต่งให้กับคุณลูกค้าทุกคนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ